ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน31ด้วยนะคะ
แพ้บ่ได้ บอกใจอย่าให้ออกงานกี่ครั้ง
ผมเช็คกล้องวงจรปิดตรงหน้าห้องเก็บเอกสารตั้งแต่เช้าก่อนที่คุณก้อยจะเข้าไปครับ จนว่าฮอดตอนไฟไหม้ยังบ่เห็นคนอื่นเข้าไปแถวนั้นเลยครับ
แล้วจากกล้องมุมอื่นล่ะ มีใครน่าสงสัยไหม
บ่มีเลยครับคุณติน
นี่ถ้าเราไม่มีหลักฐานเนี่ย ก็ผิดหลงเดชาไม่ได้สิ เอาคุณออกจากโรงพยาบาลได้ไงอะ ผมโทรหาแม่คุณเมื่อเช้าเนี่ยแม่คุณบอกว่าต้องนอนอีกคืนไม่ใช่หรอ
คุณอย่าเพิ่งถามอะไรฉันได้ไหม ฉันมีเรื่องจะบอก เมื่อคืนน่ะฉันถูกวางยา
วางยา เอ้ยกล้วยบ่ฮู้เรื่องนะคะแล้วกล้วยสิวางยาก้อยเฮ็ดหยังอ่ะอีกอย่างน้ำที่ได้มานี่ก็ได้มาจากพี่ผ้าค่ะ
พากับบ่รู้เรื่องคือกันนะคะคุณติน น้ำนั่นพากับเหมามาจากร้านหน้าโรงงานแล้วก็แจกให้ทุกคน คนอื่นก็บ่เห็นเป็นอหย่างเลยค่ะ
พี่พารับน้ำมาจากร้านโดยตรงใช่ไหมครับ ไม่ได้รับมาจากคนอื่น
แม่นค่ะพารับมาจากร้านเลยทุกคนก็เห็น
แน่ใจนะครับ ว่าไม่ได้โกหกผม
พาบ่ได้ตั๋วด้วยค่ะ แล้วพาสิวางยาก้อยไปเฮ็ดอีหยังคะ
ก็อาจจะมีคนจ้างพี่ให้วางยาฉันก็ได้ไง
กำลังหาแพ้รับบาปแทนเด็กตัวเองอยู่เหรอติน
ผมไม่ได้หาแพ้ครับ ผมกำลังหาตัวคนผิดอยู่
คนผิดเนี่ยก็ยืนอยู่ข้างๆพี่ตรินไงคะ ซุ่มซ่ามเอาปลั๊กไฟไปเสียบจนไฟฟ้าลัดวงจร
ฉันไม่ได้เสียบปลั๊กอะไรทั้งนั้น
ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครผีเหรอ อยู่ในนั้นคนเดียว คนอื่นเนี่ยเขาไปดูเอกสารกันตั้งหลายรอบไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย คงเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยซุ่มซ่ามไม่อย่างนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเธอเนี่ยเป็นตัวซวยไง
แล้วทำไมระดาไม่คิดกลับกันบ้าง ร้อยวันพันปีไม่มีใครเคยเข้าไปตรวจสอบเอกสารในห้องเอกสาร พอก้อยเข้าไปตรวจสอบไฟก็ไหม้เลย ผมว่าไม่น่าเกี่ยวกับที่ก้อยเป็นตัวซวยหรอกครับ น่าจะเกี่ยวกับที่มีคนปกปิดการโกงในโรงงานมากกว่า
แต่คนทำผิดอะปกปิดยังไงมันก็ไม่มิดหรอกค่ะ ถึงเอกสารจะถูกเผาแต่ฉันก็เชื่อว่ายังมีเอกสารบางส่วนหลงเหลือไปให้ฉันจับตัวคนโกงได้ พวกคุณสองคนรอเลยนะคะไม่ว่ายังไงฉันก็จะจับตัวคนโกงในโรงงานเราให้ได้
เชื่อมันมากๆระวังตัวเองจะซวยไปด้วยนะติน
ขอบคุณที่เตือนผมนะครับ แต่ผมมั่นใจครับ ว่าผมเชื่อคนถูก
ไปลูก
ระวังตัวหน่อยนะ ผมไม่รู้ว่าลุงเดชาเขาจะมีแผนอะไรมาขัดขวางคุณอีก
ต่อให้เขาคิดจะทำอะไรอีกเนี่ย ฉันก็จะใช้เรื่องนี้จัดการเขาให้ได้
ดูละครเพื่อแม่แพ้บ่ได้ได้ทางแอปพลิเคชันoneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว